เอาเลยทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะสวัสดีนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมผมก็ตั้งใจผมมาเล่นเป็นทางด้านของ MasterLeague นะครับผมก็คือแบบว่าจะมีแบบการแบบจัดทีมนู่นนี่นั่นแบบเจอนู่นนี่นั่นแบบมันจะ random มาเรื่อยๆนะครับซึ่ง วันนี้ผมเป็นทางด้านของ คุณ Nolsyln นะผมที่เข้ามาคุมทีมเรียบร้อยผมนะแหมค่อนข้างเท่เลยเดียวนะฮะ อยากจะพูด คือสุดยอดจะจัดเลยนะฮะโอ้โหเนี่ยมันดูหน้าตาผมนี่เวอร์ชันตัดผมเลยนะฮะตอนที่แบบยังไม่ได้ตัดผมนี่คือแบบมันเสยมันแบบมันหวีเป๋มานี่ตัดผมแล้วก็แบบโอ้โหเท่ๆนิดนึงนะมี crop ด้วยนะครับ โอเคผมแล้วก็จะมา แค่นี้ผมก็ได้รับการสัมภาษณ์เรียบร้อยเมื่อกี้นะผมซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็นักพากย์อย่างเดียวนะผมอะ โอเคผมไปดูกันเลยแมตช์แรกเราเจอใครนะครับนี่ นี่เป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกนะครับ ทางด้านของคุณโอ๊ค Nolsyln ผมที่เข้ามาทางด้านของ อ่าคุมทีมผมโอ้โหแมตช์แรกก็เจอ Boca Junior ผมเป็นทางด้านของอ่า อ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นแชมเปี้ยนลีกอ๋อก็คือแบบว่า อ่า International Champion Cup นะครับผมก็ถ้าชนะสันวิ่งได้ก็ได้แชมป์ไปเลยนะของ Nolsyln เวทีผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับผมไป ก็ผมนะเป็นทางด้านของ Nolsyln เวทีผมเจอกับ Boca Junior ในสนามราชมังคลานะครับนะเป็นการเตะอ่า International Champion Cup นะครับผมนะซึ่งในการเริ่มเล่น Champion League นะครับผมทุกคนก็จะได้สามารถมีโอกาสเข้ามาเล่นใน International Champion Cup นะครับผมซึ่งวันนี้ผมอยู่กับผมผมผู้ประกาศ ข่าวและนักพากย์ผม Nolsyln คาเบตัมบรุชนะครับท่านก็รู้จักกันนะครับ โอ้โหเป็นทางด้านของ Nolsyln เวทีผมนะแหม ก็คุณโอ๊ค Nolsyln นะผมเป็นคนบอกกระซิบมาเมื่อกี้นะผมบอกผมเองว่า ช่วงนี้ว่างนะครับก็เลยผมคิดว่าเอออยากจะมาลองเออเล่นแบบว่าลีกใหญ่ๆแบบเล่นแบบเรื่อยๆนะครับนี่ผมนะคุณโอ๊ค Nolsyln บอกอย่างนี้ผมก็เลยจัดให้นะผมอ่ะเราก็เลยชวนคุณ Nolsyln เข้าร่วมในด้านของ Master League นะผมให้เข้ามาเล่นแบบยาวๆเลยนะผมซึ่ง สำหรับ แมตช์แรกก็ให้จัดแมตช์ใหญ่นะผมเจอกับ Boca Junior ผมซึ่ง Boca Junior เนี่ยบอกเลยว่ามันก็เป็นทีมที่โหดจริงๆครับผมนะนะคุณ Nolsyln เวทีผมคุณ Nolsyln จัดแผนใหม่ทุกอย่างครับผมเป็นแผน สาม สอง สอง สามนี่เองว่า สาม สี่ สามนี่เองครับผมนะแหม สไตล์คุณ Nolsyln เนี่ยครับผมก็ยังไม่คงยังไม่ทิ้งแผนปีกนะฮะซึ่งบอกเลยว่าแผนปีกเนี่ยเป็นแผนที่ค่อนข้างติดไม้ติดมือของเขานะผม
And of course expand into new markets.
โอ้โห สำหรับอ่า
The success of these events is
อ่า โบคาโบคาจูเนียร์ผมอ่ะก็จะมีเบเนเดโต้
and it's wonderful to know that there's a huge appetite
แล้วก็ปาร์คว่านะ ผมที่เป็นตัวตึงในเกมนี้นะ ผมคอยดูเลยนะครับทุกคน
to keep them coming, and I hope they do.
นี่ครับผมนะเป็นแมตช์แรกใน MasterLeague ของพวกเขานะครับที่จะมาเล่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเล่นลีกของตัวเองนะครับมาอยู่ตรงไงครับผมเอาขอบคุณสปอนเซอร์ผมหมูกระทะแอร์เวย์นะครับผมนะ ไปต้องมินามิโตผมเปิดไปไปที่พี่มาเนตหนอผมไปที่พี่ต๊อบโอ้โหเล่นแรงหลาวผมพี่มิโตไปที่พี่โซโหผมโซไปที่พี่มิโตผมไปที่พี่บีไปที่พี่เอ็กโซโหเอ็กโซโหต่อไปที่พี่พัดพี่แอร์พี่พัดพี่แอร์ผมโยนคืนไปที่โอ้โหมันจะรับไม่ดีครับผมยังไงเบเนโตยังได้ครับผมนะ คริสปาวอนนะผมแบบไม่ได้ผมปิดที่พี่ท็อปปี้ ปืนไปที่พี่เป็นโตพี่เป็นโตผมต่อไปที่พีเอ็กโซไปที่พีพัทพีแอร์ผมจังหวะนี้ผมทำไงล็อกโอ้โหซีดานเธอแล้วก็ล็อกแล้วก็บุ้งโอ้โหเกือบไปโอ้โหจังหวะนี้ผมพี่พัทพีแอร์ผมซีดานเธอลูกเมื่อกี้ผมนะเปิดงามๆเลยครับผมเป็นพี่บีเลสกา พี่บีเลสกาผมไถเท้าขวาที่ด้านของเขาผมเปิดบอลลูกนี้ผมเคิร์ฟเคิร์ฟเริ่มอยู่พี่ท็อปปี้โมโอ้โหสูงครับผมแหมมันจะโดนเข้าปะทะนะผมท่านของเบอร์ไคจูเนียร์ผมนะ เปิดสวยจริงผมนะแต่ว่า มงไม่ได้โอ้โหมีการปะทะกันเล็กน้อยผมแต่ว่ากรรมการไม่น่าจะให้นะครับ เพราะว่าเล่นไปแล้วนะครับ เป็นแอนดอนด้าผมโกทางด้านของ Boca Junior เปิดงามๆไปไปที่วิลล่าผมนะวิลล่ามงโอ้โหไม่ได้ผมเบเรสไปพี่บีผมที่หมู โยนคืนไปงามๆไปที่พี่นัสือสกาเลตนะผมเจ้า
And it's going long.
นี้เปิดยังได้ครับผมนะเป็นโกรสครับผมทีไลบอลตรงนี้เป็นพี่นัสือเปิดกันมามันจะติดนะผมฉลับเล็กหน่อย
Here it comes. Away from immediate danger.
เป็นแน่นอนเบเนโตไม่ได้ผมวา ริอัส
Just to point out, Peter, that fullbacks are quite high.
โกครับผมยัง ไงผมคืนไป ที่
So what do they try to achieve?
อัลฟราบ้าผมวิ
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and give them more to think about.
ล่า วิล่าผมเปเรสเปเรส เฮดิตแล้วเบ เนโตผม เป็นพี่เคียวเทโอป้าผมเจ้านี้ ยังไงยังไง ยังไงเปเรสผมต่อไปที่ฟราบ้าผมฟราบ้าเบิร์นงามๆไปที่เขารถโอ้โหพี่ปอลเจนยังปัดได้ผมลูกนี้โอ้โห
He's Gloved away.
ยังใช้โอกาสนี้ในการปัดได้นะพี่ปอลแสดงครับผมนะถือว่าเป็นโกลที่เยอะที่สุดใน Nolsyln YT แล้วนะครับ เป็นฟราบ้าผมเปิดกันมาเบเนโตพี่บี้โอ้โหมาโมงได้ผมเป็นทางของพี่บี้สกา เป็นทางของพี่สึเป็นทางสือผมโดนล็อกอย่างนี้โอ้โหคืนหลังไปที่พี่เคเทไปที่พี่ต๊อปปี้ผม
Manchester
พี่ต๊อปปี้สกา เลตนะผมเปิดกำงาไปที่พี่พอดีแอร์
getting more of the ball, not much go for it.
ต่อไปที่ปีกซ้ายผมคุณเพียวเฟอร์ชแนล คุณเพียวผมวิ่งเดี่ยวไปก่อน วิ่งเดี่ยวไปก่อนคาวอนนะผมคริสปาวอนทุกคนอ่ะไปยังไม่ได้ผม เป็นทางของโยนกำงาไปที่คุณเพียวผมพักบอลกำงาเฟอร์ทัศไม่ไม่ได้ผมยังได้ผมไปที่เปิดโอ้โหแต่ยังยึกยักยึกยือในการเปิดอยู่นะครับ
Time for a corner kick.
แม่ซึ่งว่าอันนี้มาจริงๆครับผมทางโคบาจูเนียก็ยังคง defensive ลึกเหมือนเดิมครับผมนะตามแผนนะผมเป็นเลนสั้นนะผมไปที่พีเอพีดีกว่าเปิดคืนไปที่พี่ทินมูโอ้โหพี่คริสปาวอนนะผมเจ้านี้ ปาวอนผมไปที่เบเนโตเบเนโตผมอย่างไรผมคืนลาไปที่พี่ไปที่โอ้โหยังติดนะผมอย่างได้ผมพี่เกเท
By the crowd. Great to see that kind of application and desire from the forward.
คุณเพียวไม่ใช่แนว ต่อก็พี่ปินโต
Help out his defence.
พี่นัทปินโตผมยังไงผม ติดนะผมคิดว่าแต่เหมือนได้ฟาวเป็นฟาวแล้ว Nolsyln YT นะครับผมนะจังหวะนี้ แม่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  จะเข้ามาท้าแรกเหมือนกันนะผมของ โอ้โหเตะข้างหลังด้วยนะฮะจังหวะนี้ แหมอะไรครับเนี่ยเล่นอะไรซะด้วย เป็นคุณเพียร์ไฟเออร์ใช่ไหมผมลูกนี้ น่าจะยิงเองครับผมจังหวะนี้คิดว่าจะยิงเองแล้วเปิดไปโอ้โหไม่ได้ครับผมนะ
Application.
แหมยังได้ผมนะน้อง Nolsyln YT ผมลูกนี้
Line.
แหมเกมมาค่อนข้างดีนะ Nolsyln YT นะครับ เป็นน้องพิทินหมู ครับผมทุ่มไปที่พิทักษ์พิทักษ์ผมพักบอลเปิดดีหลังไปพีทีนมูผมคืนไปที่พิทักษ์เปิดกำกาผมแต่วันนี้โอ้โหเตะไม่โดนผมคุณเพียวแล้วก็ยิงเรียบร้อยผมเป็นลูกของคุณเพียวไม่ใช่ผม Nolsyln YT นำไปหนึ่งศูนย์นะผมนะ โอ้โห แหมถือว่าเป็นลูกที่สวยจริงครับผมนะ
So alert to the
สไลด์เลยนะผมนี่โอ้โห
start.
แอดซิสกันไปก่อนนะครับ
Players like this almost have a sixth sense to get themselves in such great close.
นะ แหม ถือว่าสามีหน่อยของคุณเพียวเช่นะนะผมลูกนี้ แหมพี่นพินโตผมพลาดลูกนี้ผมเตะไม่โดนบอลนะครับผมนะ แต่ก็ถือว่าเป็นนำหนึ่งศูนย์ก่อนนะผมใน International Champion ครับรอบแรกนะครับโอ้โหถือว่าดีทีเดียวนะครับ แหมมาดูภาพช้าดีๆครับผมนะคือนะผมพี่ที่พิทักษ์พิทักษ์เปิดกับเงาพี่นพินโตเปิดไม่ได้แต่ว่ายังซ้ำได้นะผมเพียวชแนลนะครับตรงนี้ สวยจริงๆ เป็นเรื่องของ Nolsyln YT ผมนำไปหนึ่งศูนย์
Manchester get themselves into the lead. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
ไปผม กาโก้ผมจาร่า จาร่าไปที่ ผาวอนนะผมคือเราไปที่จาร่าผมผาวอนนะผมจังหวะนี้แต่เหมือนยังโอพักบอลนะผมเปิดโอ้โหแต่พี่ท็อปปี้ผมไล่บอลสุด
To get it forward. Who's winning there?
อาบราผมไปที่คาโก้
Go.
อากาโก้ไปที่โอ้โหเคลียร์ก่อนผมพี่แมนเบเนต ไปที่เบนโตผมไปที่คุณเพียว
Away.
เพียวเฟชชั่นผมจังหวะนี้ โอ้โหเปิดติดนะผม เอสโรครอสนะผม
Looked promising, but
อ่าจาร่าผม
eventually thwarted without doing any harm.
ไปผมคืนกำกาไปที่โกสครับผม อย่างไรผมอาราผมต่อไปที่ปีกขวาผมวิลล่าผมแต่มันล็อกหนึ่งครับผมเปิดไปที่เบเนโต้แล้วก็แล้วก็ยิงโอ้โหเซฟได้แต่โอ้โหเคลียร์ก่อนพี่ตาปี้ครับผม
Aimed long and direct. Low. Managed to get it away.
พิกโซโห พี่พี่แอร์ผม ไปครับ ผมเพียวไม่ใช่แล้ว
Forward it goes.
เป็นมินโตผมต่อไปที่คุณเพียว คุณเพียวผมยังไงผมแทงไปที่คุณเพียวโต
Anything between the sides.
พี่โตโอ้โหโดนแทงครับผมเจ้านี้จับประกันโอ้โหไม่ฟาวมันโดนบอลก่อนนะครับ โอ้ไม่ได้ผมนะไปที่จาร่าผม จาร่าผมเบเนโต
Quickly.
เบเนโตผมคืนไปที่จาร่าเปิดไปแทงไปที่เบเนโตผมเบเนโตผมอยากไงผมคืนมาที่คริสฟาวร์ผม อย่างได้ผมไปที่พี่โซคืนนะผมไปที่คุณเพียว
Fence got better of him this time, but I'm sure he can go again.
เป็นการเข้าใจ แต่ของดู ซินิเวทีครับผม ดูซินิเวทีผมอย่างได้คุณเพียวล็อก แต่โอ้โห ผมบอลไปนิดนึงนะครับ กาโก้ผม
Fernando Gago goes looking.
สปีผมคริสฟาวร์อย่างได้ผมคืนไปที่พี่โต อย่างไรผมคุณเพียว คุณเพียวชนะผม
He's got away.
ยังคงยึกยักยึกยักนิดนึงไปที่พี่ท็อป
Looking for space out wide.
แพ้นะ ผมคุณเพียว คุณเพียวผมเปิดกันครับไปที่ซื้อโอ้โหโมไม่ได้โอ้โหใจใจการเคลียร์ไปก่อนนะผมนะแหมจบครึ่งแรกไปด้วยหนึ่งต่อศูนย์นะครับกรรมการเป่าเรียบร้อยครับผมมาดูกันครึ่งสองกันเลยนะครับเจอกัน
Close.
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม
แล้วก็มาอยู่ที่ครึ่งสองนะครับผมนะ
Surely be very happy with the first
เป็นวอริออสครับผม
and the scoreline.
พาวอน
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
ให้ผม กาโก้ ต่อไปที่เบเนโต้ผมเบเนโต้ ผมล็อกหนึ่งไปที่เปโดผมโอ้โหเปโดโผล่มาแล้ว
Manchester come in, having established that lead.
ผม
The narrative is
ไปที่กาโก้ผมไปที่เบเนโต้มาขึ้นโอ้โหพี่ปอนยังจับได้ผมลูกนี้
Keeper's done ever so well.
เปิดครับผม
Well, you can't ask for much more than that.
รองโลพา สครับผม ไปที่พี่ชมูไป
A difficult one he simply had to deal with.
ที่ พี่นันสึ พี่นันสึครับผมต่อไปที่พี่นันปินโตผมคืนไปพี่นันปินโตยังจับได้ผม คืนยาวครับเจ้านี้เหลียงริมเส้นไปก่อนนะผมพี่นันปินโตเปิดกันมาไปที่พี่พี่โอ้โหยังยังเคลียร์ไปก่อน
Albeit perhaps momentary.
เปโดผมเจ้านี้ โอ้โห ยังได้ผมเกี่ยวบอลมาได้ครับผมพิกโซโหผม ไปที่พี่ทินมูพี่ทินมูผมเจ้านี้ยังไงไปที่พี่พัทพี่แอร์
It out to the wing.
พี่พัทผมยังไงโยนกำกับผมแต่มันจับไม่ได้ครับผม ลูกนี้
And he's got good distance. Who's chasing?
ไปที่พี่พี่โอ้โหไม่ได้ผม กาโก้ผม กาโก้ต่อไปที่เบเนโต้ผม เบเนโต้ผมยังไงเบเนโต้ต่อไปที่วิล่าผมยังนะโอ้ยไม่ได้ผมเลยจะล็อกแล้วก็เบเนโต้เลยจะยิงโอ้โหแล้วก็ตีไข่แตกอีกแล้วผมนะ
He's had a look.
เป็นโคโบคาจูเนียร์ผมเบ
Well, that's not enough to make the manager proud because they've dug in deep then and they've got their leveller.
เนโต้นะครับ โอ้โหลูกนี้จังหวะ นี้งามเลยทีเดียว นะครับ เป็นการชิงบอลสามคนนะครับเปโดแล้วก็วิลล่านะครับถือว่าเป็นลูกที่สวยจริงๆครับผมนะ
Beautifully dispatched.
แหม
There was no reason
ตีไข่แตกครับผมหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ผมเสมอกันไป
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just
ก่อนนะผมจังหวะแบบนี้นะ ครับ ถือว่าเป็นลูกที่สวยจาก
through it. And
เบเนเดโต้ผมโบคาจูเนียร์อีกแล้วนะครับ
that was a good example. Great contact, and the keeper had very little chance.
แหมก็ ถือว่าเล่นกันสามคนได้ดีครับผมจังหวะนี้เป็นเปโดเปโดผมนะเปิดมาให้เบเนโต้ผมต่อไปที่วิลล่าผม วิลล่าผมสอดมาแล้วก็จ่ายผมยิงเสาแรกงามๆครับผมจังหวะนี้
Well, there's going to be a change now with the
โอ้เป็น พี่พาร์ทผมเปลี่ยนกับพี่จีโน่สแน็คครับผมแหมเข้ามาแล้วผมพี่จีโน่ผมห่างหายไปนานจากอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เขาได้กลับมาคืนสนามคืนบัลลังก์อีกแล้วนะครับผมนะ
Grab the equaliser, and we're all square.
เปลี่ยนพี่ดินมู ผม ต่อไปที่พี่สือผม
Oh, look, Peter, who knows what's about to happen from here?
พี่นัสือ ผมยังไง ต่อไปที่พี่นันปินโต ผมต่อไปที่พี่สือไปที่พี่นัน
I doubt this will be the final score, though.
ปินโตผมพี่นันปินโตผมเรื่องนี้จะเปิดเข้ามาคุณเพียรแล้วก็ยิงโอ้เอาอีกแล้วผมนะแม่ ได้เล่นอีกแล้วผมคุณเพียวไม่ใช่แล้วผมปีกซ้ายของเรานะครับแหมถือว่าทำประตูได้ดีโอ้โห แหมเป็นเกมเขาจริงๆครับผมสำหรับแมตช์นี้
In the end, what do you think, Jim?
อ่ะ ได้ประตูคนเดียวเลยนะฮะโอ้โหเป็นวินาเมนโตผมแทงมาอย่างงามเลยนะตรงนี้
Process to finish look that bit easier.
แหมถือว่าใช้โอกาสได้ดีครับผมปีกซ้ายของเราแล้วครับผมนะ โหดจริงๆแหมทะเลาะเลยครับผมนะของโบคาจูเนียร์นะครับ แหม เป็นลูกศรที่ดีนะผมนะโอ้โหสองนัดนี่เล่นได้ดีครับผมนะสุดยอดจริงๆครับผม ไปที่ พีนาเมนโตมันก็แทงมาโอ้โหเปิดนิ่มๆงามๆผมตรงนี้ เป็นเรื่องโบคาจูเนียร์ผมเจ้านี้
Well, this is what we've been waiting for.
เอามาบุกอีกแล้ว เป็นไงผม
Aimed long and direct.
เป็นเมเนโต้ผมตีดไปที่เปโดรแต่เหมือนติดคุณเพียวคุณเพียวผมต่อไปที่พี่จิโน่ไปที่พี่นามินโตไปที่พี่จิโน่ผมพี่จิโน่ต่อไปที่คุณเพียวพี่จิโน่ผมชี้กับคุณเพียวไปที่พี่คุณเพียว พี่เอาให้ผมคุณเพียวพี่นัทปินโตผมพี่ทินมู พี่เบียผมยังไงต่อเราไปที่พี่ไมเมเนส ไมเมเนสผมต่อไปที่พี่ทินมูตีดไปที่พี่นามินโตผม อย่างไรครับผมโยนกันมาไปที่พี่นัสือพี่นัสือพักบอลโอ้โหโดนเสียบอีกก็ฟาวเดียวผมนะ แม่เป็นอาบราครับผมนะลูกนี้มาเสียบครับผมมาฟราบ้าผมมา ไปเหลืองไปเลยนะครับโอ้โหมาเสียบอย่างนี้ครับผมเกินไปฮะ โอ้โหคือไม่เล่นบอลนะจังหวะนี้ครับผมนะแหมเอาตายอย่างเดียวครับผมนะ อย่างไรครับผม เป็นคุณเพียวผมมาเปิดลูกนี้ ทำการขยันแล้วก็เปิดนิ่มๆครับผมโอ้โหเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเบเนโต้โมงไป ไปที่พี่เทผม พี่เทผมลงมาแทน เป็นเรื่องของพี่จิโน่อย่างได้ว่าน้องคุณเพียวมันจะคุยกันไม่ดีครับผมตรงนี้
Really alert to the danger.
เปโดผม ไปที่กาโก้ผม กาโก้โอ้ไม่ได้ผมไปที่เคียวเท
Always looked
เคียวเทผมต่อไปที่พี่เทจากไอโอชิไปที่พี่บีผมคืนเราไปที่พี่ปอน พี่ปอนจะครับผม โยนกำกาผมไปที่พี่นาซือแล้วก็มองไปโอเคได้ผมคุณเพียวต่อไปที่พี่นาซือผมจังหวะนี้ผมพี่นาซือผมไล่บอลทางขวามา
Expect
นะครับล็อกหนึ่งครับผมดีดไปที่ที่เทผมพี่เทผมอย่างไรผมล็อกหนึ่งล็อกสองครับผมยังไงผมคืนนะผมโอ้โหได้แล้วพี่นะพี่โตพี่นาซือโอ้โหเปิดไปผมแล้วจะติดบล็อกนะครับ ลิ้นพันหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็นลูกเปิดของทางด้านของ Nolsyln YT ครับผมนะเป็นจานเจ๊ผมเปลี่ยนกับพี่นัสือมา พี่เอกสมโพเปลี่ยนกับพี่เอกครับผมเป็นพี่เทผมตรงนี้เปิดมา เปิดงำหงาผมลูกนี้เป็นพี่ต๊อปปี้มงแล้วก็โอ้โหเกือบได้ประตูเลยแล้วผมนะพี่ต๊อปปี้ครับผมนะโอ้โห ถ้ามงเสียวนิดหนึ่งนะครับโอ้โหมงแบบ
Away, given that
โกไม่มีสิทธิ์รับนะแต่ว่ามันแค่ไม่ตรงกรอบมันพี่ต๊อปปี้ของเรานะครับโอ้โหสุดยอดจริง ครับ ถือโอกาสขึ้นมาโหม่งได้ดีครับผมนะกองหลังนะครับ เป็นลูกเปิดของโกจากโคบาจูเนียร์ครับผมนะ <coughs> เปิดงามๆผมไปที่วิลล่า วิลล่านะผมโอ้โหเป็นพี่เทผมมาซ้อมแล้วมงได้แต่ยังไงว่าวิลล่า อยากได้ผมนะเป็นที่คนไหน คนไหนผมกาโก้ผมนะ กาโก้ยังไม่ได้ผมฟราโบผมเพโดผม ติดไปโอ้โหยังได้ผมนะ โอ้โหดีดไว้ผมยังไม่ได้ผม เป็นที่เปเรสครับผมเปเรสผมตามที่กาโก้ กาโก้ผมต่อไปที่ชิเปโดผมเปโดดีหลังขึ้นไปไปที่เปโดแล้วผมเปโดผมโอ้โหพี่ตัปปี้มาสกัดได้ก่อน พี่จิโน่ผมไปที่คุณเพียว ไปที่วีนัสพี่นาปิโตผมโอ้โหเสียบมาอย่างนี้แต่ว่ายังได้เป็นเหมือนขวาจะว่างๆป่ะครับ ไปที่เปโตผมไปที่คุณเพียวคุณเพียวโอ้โหหาจังหวะผมพี่จิโน่ไปที่คุณเพียวผมแทงไป จังหวะนี้ผมคุณเพียวผมเรื่องที่จะเรื่องจะคืนหลังมาครับบอกไปที่เพียวเป็นต้นแล้วก็ล็อกแล้วก็ยิง โอ้โหเกือบได้ประตูแล้วผมนะโอ้โหเกือบไปครับผมนะเราลูกนี้แหม่เป็นลูกสอดเข้ามาครับผมแล้วก็ยิงนะครับ
Thinking how he could have made
แหม่ดูจากอีกภาพชายดีนะครับ เป็นคุณเพียวนะครับผมนะล็อกหนึ่งครับผม ไปผมไปที่เป็นต้นล็อกแล้วก็ยิงโอ้โหว่าจะเป็นลูกสาดนิดนึงนะครับผมลูกนี้
Juniors making consecutive changes here.
เป็นลูกเปิดของ
Well, for me, this was the obvious substitution.
โคบาจูเนียร์แล้วผมนะไปสองนาทีเท่านั้น
Become just a little jaded, and as a result of that, he's most likely to make a mistake.
ไป ที่วิลล่าผม เหมือนมงสู้กับพี่ที่มงไปยัง ได้ผมนะไปที่คนไหน
Sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
อย่างไม่ได้ผมเบเน เดโต เบเน โตผมต่อไปด้วยวิลล่า ผม
Long ball,
วิลล่าครับผม
looking for space out wide.
วิลล่า จับบอลโอ้โหออกไปก่อนนะโอ้โหถ้าไม่ออก
The Juniors need to give it everything they have, kitchen sink included.
นี่น่าจะโดนนะลูกนี้ อ๋อเป็นวิลล่าผมโอ้โหคาร์ลอสเตเวสนะฮะโอ้โหคนที่ลงนี่ชิบหายเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคาร์ลอสเตเวสนะครับ
Has, has done him a big favour, I think, by, by taking him off.
โอ้โห ยังไงดีครับผมนะมันลงตอนแปดสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหถ้าลงตอนต้นเกมผมว่า Nolsyln YT น่าจะยากนะครับผมเพราะว่าคาร์ลอสเตเวสเนี่ยเป็นนักเตะตำนานแมนยูคนหนึ่งนะครับที่บอกว่า โอ้โหสุดยอด
Just a few more moments for them to hang on.
จริงๆครับผมนะ รู้สึกจะเล่นยุคเดียวกับเวลูนี่เลยนะน้องคาร์ลอสเตเวสนะครับแต่ว่าผันตัวออกมาอยู่ Boca Junior นะครับโอ้โห แหมมาลงตอนนี้ก็ไม่น่าจะทันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตำนานอะไรก็ช่างนะฮะ ไม่น่าจะทันเลยนะครับ <coughs> ไม่ได้นะผม ไปที่พีเทครับผม โยครับผมอย่างไรผมมาเซอร์ชันเชมาเซอร์ผม เป็นพีเทผมไปที่พีเอก
Three minutes of added time.
พีเอกผมไม่ให้ต่อไปที่คุณเพียวคุณเพียวผมต่อไปที่พี่น้ำโตพี่น้ำโตคือไปที่คุณเพียวทำไมได้อีกไหมครับโอ้โหไม่ได้ผมกรรมการไม่เป่าผมโอ้โหไม่ได้ฟาวนะลูกนี้
Tackle, executed it cleanly.
โอ้โหแล้วก็จบเกมผม Nolsyln YT ผมนำไปสองต่อหนึ่งผมชนะไปสองต่อหนึ่งเป็นคุณเพียวไม่ใช่นะผมยิงสองลูกเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดจริง
Time is up, and the by the odd goal.
นะครับ
Almost nothing in it. Perhaps a draw would have felt fairer.
โอ้โหถอด เสื้อโชว์ เลยว่ะไอ้เหี้ยแกล่ะโหดป่ะล่ะ
That's the game, and they have won it at the margin.
โอ้ โห เอ็ม วี พี ของเกมนี้นะผมนะ Man of the Match เลยที
They approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remain true to that.
เดียวนะครับ เดี๋ยว ทำเกมได้ดีครับผมคุณเพียวไม่ใช่นะ ครับผม
And
เรามาดูแมตช์ต่อไปครับผมนะ
a big pat on the back.
วันนี้ฝันดีทุกคนนะผมเจอกัน
And with